เติมน้ำขึ้นถังเสร็จแล้วนะครับ เราใช้ระบบกาลักน้ำนะครับ นี่เลยครับระบบเทปน้ำหยดนะครับ เวลาที่มันหยดเนี่ย มันก็จะหยดโดยที่เป็นระบบกาลักน้ำนี่นะ ไม่ได้ใช้ปั๊มหรือแรงดันอะไรเลยนะครับ ใช้ระบบกาลักน้ำก็แรงดันเพียงพอ เห็นไหมทุกรูก็จะหยดเท่าๆกันนะครับ การลักน้ำก็คือมันจะไหลนะครับ เหมือนเราที่เราดูดน้ำปกตินี่แหละนะครับ สูบเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็มันจะไหลลงมาลงที่ต่ำแต่ทีนี้ข้อดีของเทปน้ำหยดนะครับ คือมันจะสามารถนะครับ หยดไปโดยไม่ต้องใช้แรงดันสูง แต่ถามว่าสายป่องไหมนะครับ มาดูนี่นะ นี่นะครับ ตากล้องเบิ้งเลยครับเนี่ยมันจะเห็นนะครับ หยดเป็นระยะ เนี่ยการหยดมันจะหยดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่เลยเห็นไหมมันจะหยดติ้งติ้งเนี่ย ตอนนี้นะครับผมจะใช้ทั้งหมดสามแถวนะครับ ใครใช้สี่แถวห้าแถวก็ตัดตามจำนวนนะครับ แล้วก็ตัดเทปน้ำหยดเลย ที่เหลือตรงนี้นะครับ ก็ซื้อมาเกือบสามปีแล้ว ก็ยังไม่หมดนะครับ ไปใช้ได้หลายจุดทั้งนอกโรงเรือนในโรงเรือนนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ต่อเข้ากับจุดเชื่อมต่อแบบง่ายๆเลย ปลายสายเราก็เก็บง่ายๆนะครับ ก็คือการพับแบบนี้ พับเลย อันนี้มันอยู่ได้นะครับ ผมทดลองหลายครั้งแล้วนะ ผมจะเปลี่ยนสายเทปน้ำหยดนะครับ ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ลวดนะครับ มันอาจจะทำให้ฉีกขาดได้นะครับ ใช้ตรงนี้มันอยู่แล้วก็คือง่ายๆเลย ทีนี้การต่อก็คือเหมือนถ่อท่อนะครับ พี วี ซี เนี่ยเข้ามาเนี่ยเข้านี้นะครับ แล้วก็ไปตามจุดต่างๆปื๊ดแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าถังนะครับ อย่างเช่นน้ำประปาหรือน้ำปั๊มก็แล้วแต่นะครับ ปล่อยเข้าไปถังไปก่อนนะครับ พอเต็มปุ๊บเราปิดวาล์วสกัดปุ๊บ พอปิดปุ๊บน้ำก็ยังจะดูดไหลลงมาตามที่เห็นเลยนะครับเนี่ยระบบน้ำหยดก็ยังจะหยดได้ตามปกตินี่นะครับ จะสามแถวห้าแถวหกแถวแล้วแต่เลยนะครับ ได้หมดเลย แบบนี้นะครับ